สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องโยฮันโยชิอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพาไปโรงแรมสวยติดทะเลที่ใกล้ตัวเมืองภูเก็ตที่สุดค่ะ ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ กับโรงแรม The Westin สิเหร่เบย์ Resort and Spa Phuket ค่ะ โรงแรม เวสทิน สิเหร่เบย์ เนี่ยนะคะ มีให้บริการห้องพักแบบสวีทและก็วิลล่าค่ะ จำนวนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้องนะคะ ห้องพักทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่บนเนินเขาลดหลั่นลงมาถึงชายหาดค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทะเลฝั่งนี้นะคะ จะเป็นทะเลฝั่งตรงข้ามกับโซนป่าตองนะคะ ฝั่งนี้น้ำอาจจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่เหมือนกับฝั่งป่าตองค่ะ แต่ว่าก็จะได้ในเรื่องของวิวเกาะต่างๆมาแทนนะคะ จุดเด่นของโรงแรมที่นี่นะคะ แมรี่ว่าคือความสงบค่ะ และความเป็นธรรมชาติมากค่ะ ทั้งๆที่ตัวโรงแรมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองภูเก็ตเลยนะคะ สามารถแวะไปหาของอร่อยๆในตัวเมืองทานได้ค่ะ การเดินทางภายในพื้นที่ของโรงแรมเนี่ยจะใช้รถกอล์ฟเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะเดินเองเนี่ยก็คงต้องฟิตกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นทางที่เนี่ยเป็นแบบขึ้นเขาลงเนินตลอดเวลาเลยค่ะ แมรี่เนี่ยชอบพื้นที่ของล็อบบี้ของที่นี่จริงๆค่ะ ออกแบบได้โปร่งโล่งสบายมาก มีที่นั่งกระจายตัวอยู่รอบๆ ไม่ต้องไปกระจุกกันแค่ตรงหน้า front ค่ะ ให้อารมณ์เหมือนพวกไฮเวย์รีสอร์ทมากๆเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของห้องพักที่นี่กันบ้างนะคะ ห้องพักของที่เนี่ยอาจจะดูเก่าไปสักนิดนึงค่ะ แต่ก็ได้รับการดูแลอย่างดี ได้มาตรฐานในระดับ ห้า ดาวค่ะ ห้องที่เนี่ยจะเป็นโทนสีขาวนะคะ ตัดกับเฟอร์นิเจอร์ไม้สีมะฮอกกานีค่ะ หัวเตียงเนี่ยเป็นหนังเทียมสีน้ำตาลเข้ม มีช่องปลั๊กให้ใช้ในงานได้เยอะมากเลยค่ะ โต๊ะทำงานยาวต่อเนื่องกับมินิบาร์ค่ะ น่ามานั่งทำงานที่เนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ <laughs> ที่เด็ดของที่เนี่ยก็คือวิวค่ะ ออกมาที่นอกระเบียงเนี่ยเราจะเห็นวิวที่กว้างค่ะ ตัดกับทิวเขาน้อยใหญ่ของเกาะภูเก็ตค่ะ เห็นแหลมตุ๊กแกอยู่ตรงหน้า ที่เห็นไกลลิบๆนั่นนะคะ ก็คือแหลมพันวานะคะ บรรยากาศเนี่ยดีจริงๆค่ะ แมรี่ชอบมากเลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของสระว่ายน้ำกันบ้างนะคะ สระว่ายน้ำที่เนี่ยกว้างมากค่ะ เด็กๆเนี่ยเล่นน้ำกันไม่ยอมขึ้นเลยแมรี่อ่ะชอบสระว่ายน้ำแนวนี้นะคะ เพราะว่าสามารถเห็นวิวกว้างอยู่กลางแจ้ง เล่นน้ำแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆค่ะ ตอนนี้พวกเราทานอาหารค่ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปหาเครื่องดื่มและของหวานกันที่ร้านถัดไปค่ะ กับร้านชื่อ Hoghead ค่ะ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองภูเก็ต จะแต่งร้านเป็นลักษณะแนวลึกลับพ่อมดค่ะ ทีแรกเนี่ยแมรี่ก็คิดว่าเด็กๆน่าจะกลัวนะคะ เพราะบรรยากาศในร้านเนี่ยจะแต่งออกแนวแบบมืดๆอึมครึมเล็กๆค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าเด็กๆเนี่ยชอบมากเลย ภายในร้านนะคะเมื่อเราเข้าไปเนี่ย ด้านบนนะคะก็จะมีห้อยโครงกระดูกมังกรตัวใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของร้าน แล้วก็ในร้านเนี่ยนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยแมรี่แนะนำเลยค่ะ รับรองว่าปังค่ะ
ภูเก็ตอ้าวกำลังจะไปไหนกันครับเด็กๆกินข้าวเช้าครับอันระวังอันวิ่งเร็วนะจับอันไว้ <laughs> เดี๋ยวอันหน้าแมววิ่งเร็ว อันหน้าแมว ไหนโยชิบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ ชวนชวนเพื่อนๆไปกินข้าวกันหน่อยเร็ว โอเค <laughs> โยชิระวังเบรกไม่อยู่ <laughs> กินไข่ดาวอีกแล้ว ลงวันนี้เลย ทางนี้
โดยรวมนะคะกับโรงแรม เวสทิน สิเหร่เบย์เนี่ยแมรี่ชอบตรงที่โรงแรมมีความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ เดินเล่นไปมาสูดอากาศบริสุทธิ์ คือดีต่อใจมากเลยค่ะ สามารถมองเห็นทะเลแทบทุกส่วนของโรงแรมได้เลยนะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโรงแรมที่นี่นะคะ ก็คือขับรถมาไม่ยากค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองภูเก็ตมาก แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะข้ามไปฝั่งป่าตองเนี่ยจะต้องขับรถข้ามเขาหลายลูกนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะคนที่ขับรถไม่ชำนาญเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แมรี่ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แมรี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ